ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นผึ้งหลวงนอกฤดูนะครับ มาดูผึ้งก่อน
นั่นเป็นสิบ
ขึ้นเก็บนะครับ
รังน้อยเท่ากันสมัยสี่รัง
อ่าชุดนี้ มีผึ้งเข้าสองชุดนะครับที่เห็นรังใหญ่ๆตรงกลางนั่น
อ๋อ นี่นะ
แก่แล้วนะครับ
เจ้านี่เขาจะอยู่นานละ
เข้าหลายเดือนแล้วนะครับ
บนนั่นน่ะนะ
ก็มีประมาณ สี่ห้า รังเดิม ตอนนี้เป็นสิบกว่า เพราะว่ามีชุดใหม่เข้ามา แล้วก็ลงมาต่อยหลวงพี่ท่านที่ตัดหญ้านะครับ
ข้างนู้น
ก็เหมือนจะเป็นไข้เลยนะครับ โดนไปประมาณยี่สิบกว่าตัว
เหมือนครับรังนั้น
ยี่สิบ กว่าแม่นะครับเนี่ยมีข้างๆด้วยก็จะมีอยู่รอบทิศนะครับ
มาเลย
ในซอก
อยู่เมินแล้วนะ
หรือข้างบนก็มีนะครับ
อกล่องสองแฉก
แต่เรา
ความอก
ทางนี้ได้
นะฮะ
หยุดไว้ อ่า
ไปดู
สามรังนะครับในการเก็บมีต่อหัวเสืออยู่ข้างหน้าด้วยนะครับกำลังจะไปถ่ายต่อ
มีต่อ เออเห็นแล้วเห็น
ที่ต้องหยุดไว้เพราะว่าพายุบัวลอยเข้าในวันเก็บพอดีนะครับ รถเข้ายากนะครับ อ่า
บินเข้าบินออก
ก็จะทำให้พื้นเละ
หัวเสือนะ
เป็นดินเดี๋ยวล่มได้นะครับ ก็เลยปล่อยไปนะครับ
รังน้อยมันโตแล้วนะ
อืม เนี่ยแต่ข้างหน้านี้ก็เก็บหมดนะครับ รังที่อยู่ใกล้ๆ จะมีแค่ซอกหลืบใต้หลังคาข้างบนนะครับ ที่เว้นไว้นะครับ เว้นไว้
มันจะมีรังใหญ่
อ่านอกนั้นก็จะเป็นต้องเก็บลงหมด
รังหนึ่งใหญ่มาก
โอเค อันนี้ที่ชี้ไปข้างหลังนั่นในรังนี้แหละครับ ใหญ่ เข้ามาใหม่ ในซอกข้างหน้านะครับ เก็บรังนี้ก่อน ก็แทงบูม
เป่าเลยพี่เป่าเลย
ฝ่าฝนขึ้นมาเลย นะตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ อืม พื้นยังเปียกอยู่ครับ ก็สูงเหมือนกัน มองเหมือนไม่สูงแต่ขึ้นมาสูง สุดบูมพอดี อ่า นี่มาข้างหลังต่อนะครับ มาข้างหลังต่อ แทงขึ้นไปเลยนะครับ
เสียงโบนเพราะนะพี่เนาะ
เก็บชุดนี้ก่อน เก็บชุดที่แก่ก่อน เอารังใหญ่นี่ก่อนชุดที่เข้าก่อนนี่นะ
ดีเฟก
ใน อี พี นี้ก็จะเป็นการ
อันนี้มันใหญ่นี่มันแก่
ถ่ายชุดที่เข้าก่อนนะครับ
รังลูกมือน่ะอ่อนเลย
อ่าเก็บชุดนี้ก่อน อ่า แล้วรังอ่อนนี่ค่อยไปเก็บในชุดหลังนะครับ
โอเคเดี๋ยวดูคนขับจะแทงให้รังไหน
ในอีพีต่อไป อ่า ขึ้นมาใกล้จะถึงรังแล้ว เสียงเทอร์โบรถเพราะมากเลยนะครับ
ถ้าจะรังใหญ่เนาะ ดูทรงแล้ว
ตอนแทงบูมขึ้นมา
รังนี้จะได้น้ำพี่ไข่ที่จะแก่แล้ว
โอเคครับ
พอเห็นเมินแล้ว
เดี๋ยวเปิดรังใหญ่นี้ก่อนนะครับ ใส่ควันรังนี้ก่อน
อันนี้ใหม่
นานแล้วนะครับ เข้ามาก่อนเพื่อน
อ่อนนี่
อ่า รังล่างนี้สวย อ่อน อันนี้เข้านานแล้ว
พี่หัว
จะเป็นยังไงมั่งนะครับ พอมีไข่มีน้ำเหลือหรือไม่ อ่า เราโบกดูเลย โบกดูเลย
โอ้โหมันใหญ่
ปรากฏว่าไข่เหลือนิดหน่อยนะครับ น้ำดูดไป อ่า เยอะแล้ว ก็ชุดนี้เข้านานแล้วก็ต้องตามสภาพนะครับ
พี่แก่ กว่าละรังนี้
อืม จะเอาเร็วกว่านี้นี่โอ้
แต่มันใหญ่มากเลยนะ
หัวน้ำอลังการครับรังนี้
ว่าไหม
ยาวตลอดรังนะครับ ลามคอนมาสุดเลย อ่า นี่นะครับ ก็พอเหลืออยู่บ้าง แต่ไม่เต็มนะครับ น้ำไม่เต็ม
ต่อแล้ว
สำหรับรังนี้
มันเมินเกิน
ใหญ่ เต็มขื่อเลย
ไม่เป็นไรปล่อยมัน
นะฮะ เมตรกว่าๆ นี่ครับ อ่า ตัดชายก่อน หนึ่งขี้ผึ้งอะไรเรียบร้อย อืม ในเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ อ่า เอา อันนี้ตัดออกไป ใช้ไม่ได้ แยกก่อน ตัดแผ่นใหญ่ ครับ เนื่องจากเสียเวลากับฝนพายุบัวลอยเข้าพอดีช่วงนี้นะครับก็แต่จำเป็นต้องเก็บนะครับรอไม่ได้นะครับรอก็ ผึ้งมันเลยเวลาไป เยอะครับแต่ชุดนี้นี่ ไม่ใช่ผึ้งนับวันอยู่แล้วปล่อยมันไม่เป็นไรตามสภาพนะครับ ใน อี พี ต่อไปเป็นผึ้งที่นับไว้นะครับก็จะสวยเต็มพอดีอ่า นะครับเพราะเขาเข้าสองชุดอันนี้คือชุดแรกชุดที่เข้ามาก่อน อืมมีประมาณ สี่ห้า ลัง บางลังก็เหลือแต่น้ำนะครับ อย่างลังนี้น่าจะเหลือแต่หัวน้ำ ไข่ไม่มี ชุดต่อไปนี่จะเป็นขาวเลย นะครับลังนางฟ้าเลย อ่าก็จะเป็นอย่างนี้เพราะผึ้งเขาทยอยกันมานะครับอืมเนี่ยเนี่ย
โอ้โหมีอะไรกันนั่งหนาทางขึ้นข้างบน
แต่ชุดนี้ลังนี้นี่หัวน้ำก็ใหญ่อยู่ยาวตลอดลังกันรู้สึกจะได้ถ่ายถึงแค่ช็อตนี้เพราะว่า มือถ่ายเรา ตรงนี้เผลอนะครับผมก็เลยตัดออกไปเพราะเขาน่าจะ ด้วยเหตุ ปัญหาหน้างานช่วงนั้นนะครับ
อืม
เราต้องช่วยกันดูอ่า ก็เลยมุมกล้องอ่ะหักไปนิดนึงจะตัดออกไปช็อตนี้นะครับ ก็ตัดเหมือนกันเลยครับเหมือนรังแรกเลยอ่านี่ก็เลย
เฮ้ยยังไม่ได้เออเดินอยู่
ตัดกลับมารังนี้เลยอ่าตัดมารังนี้เลย เอาชุดแรกก่อนเหมือนเดิมครับรังนี้ไม่ให้แก่เท่าไหร่น้ำยังได้อยู่ เต็มอยู่ อ่าโอเครามคอนตัดครับ อ่า ดุนะครับผึ้งชุดนี้ดุ อ่าตัดข้างบนหมดละ
ตัดแก่มาแล้วทีนี้ไปตัดรังอ่อนนะครับ
ลงมาทางนี้อ่า ข้างล่างนู้นขาวหมดเลยนะโอ้โหนะสวยนะครับชุดนั้น อันนี้ ใช้ได้อยู่
อืม
หัวน้ำเต็ม
นี่อ่อนคุณครับ
อืม หลังชุดสองสวยอยู่ ครับ เกสรแน่นปึกเลยนะครับผึ้งชุดนี้เกสรเยอะ
โอเค เนาะ
หัวน้ำกลม
เออ
แบงค์ไหน
กลมบล็อกเลย
แบงค์ที่พาเราไป
อ่ะตัดไข่ก่อน
ไปเอา ที่บอกให้ว่าไปเอาที่ไหนวะที่หน้าวัดบางดิน
ตัดก่อนครับตัดก่อน
อ๋อ
เป็นสัก
เกสร
พี่จะมาเออ
เกสรเยอะ
ได้ไหม
เกสรหญ้าดาวกระจายไต้หวันหญ้าดอกขาวโอเคสำหรับ
โอ้เอาให้หมดเอาเสียดายเยอะแยะ
อีพีนี้เอา เสร็จที่รังนี้นะครับเดี๋ยวชุดต่อไปผึ้งอ่อน